สังเกตไหมครับว่าช่วงนี้พืชของคุณไม่ว่าจะเป็นทุเรียน ข้าว ไม้ผล ผักไม่ค่อยเจริญเติบโต ต้นงัน ใบธงไม่ตั้ง สาเหตุง่าย ๆเลยนะครับ คือถึงแม้แสงจะดี แต่อากาศค่อนข้างร้อนจัด อีกทั้งกลางวันและกลางคืนอากาศค่อนข้างต่างกันเยอะมาก จึงทำให้เกิดอาการที่เรียกว่าพืชชะงักการเจริญเติบโต หรือที่เกษตรกรรู้จักกันคือพืชงันนั่นเอง ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นช่วงฤดูไหนก็จำเป็นต้องใช้สังกะสีฉีดพ่นครับ สังกะสีสำคัญมากกับพืช แต่ในปัจจุบันนะครับพบว่าในดินเนี่ยมีน้อยมาก และการให้ทางดินมีประสิทธิภาพที่น้อย เพราะพืชไม่สามารถกินได้ เนื่องจากอยู่ในรูปของสังกะสีซัลเฟตที่ขนาดโมเลกุลใหญ่ และพืชไม่สามารถกินได้ คือง่ายๆนะครับ สังกะสีจะตกตะกอนในดินอยู่เสมอ ดังนั้นปัจจุบันนี้ในการให้ปุ๋ยธาตุสังกะสีก็จะให้ทางใบเป็นหลัก แต่ทางใบถ้าเราเอาสังกะสีซัลเฟตมาละลายน้ำให้ทางใบก็ไม่สามารถให้ได้ เนื่องจากยังมีอนุภาคที่ใหญ่ ดังนั้นเกษตรกรหรือนักวิชาการหลาย ๆ ท่าน ก็จะเลือกใช้ตัวสังกะสีคีเลต ตัวนี้สามารถดูดซึมทางใบได้ ปกติแล้วจะหาซื้อทั่ว ๆ ไป จะมีสังกะสี 10%ราคาหลากหลายกันออกไป ซึ่งในตลาดนะครับบางทีก็มีถึงหลักพันเลย แต่วันนี้นะครับผมขอแนะนำซิงค์เอ็กสังกะสีคีเลต 10%มีอนุภาคขนาดเล็ก พืชสามารถกินได้ทันที หน้าหนาวแบบนี้ต้องใส่ซิงค์เอ็กสังกะสี จะทำให้พืชเขียว ส่งเสริมการทำงานของแคลเซียม ส่งเสริมการทำงานของฟอสฟอรัสทำให้มีพลังในการส่งเสริมพลังงาน ในการสร้างพลังงาน สะสมอาหารที่สำคัญจะทำให้พืชสามารถรับแสงได้เต็มที่ในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ โดยในนาข้าวนะครับ ปัญหาที่เจอคือช่วงหน้าหนาว แดดแรงและร้อนจัด ส่งผลให้ใบเหลือง ต้นไม่โต ใบเล็ก ไม่แตกกอ และสุดท้ายอาจทำให้ข้าวงัน หยุดโต แต่หลังจากที่ได้ใช้ตัวซิงเอ็กสังกะสี 10%แล้ว ข้าวใบใหญ่ รากแตกดี แตกกอดี ผลผลิตก็เยอะครับ ในทุเรียนเห็นไหมครับว่าใช้แล้วต่างหรือไม่ ผลใหญ่ผิวสวย ใบยาวเป็นฟุตเลย ฉีดได้ทุกช่วงเพื่อสร้างความสมบูรณ์ และที่สำคัญ สังกะสีเป็นธาตุเสริมที่เสริมการทำงานของธาตุหลักและธาตุรอง ผักโดยเฉพาะผักกินผล ผักกินผลจะต้องการตัวแคลเซียมมาช่วย ต้องการตัวโบรอนมาช่วยในการทำให้ออกดอกและติดผล แต่แคลเซียมเป็นธาตุรอง ถ้าจะทำงานได้ดีต้องใช้สังกะสีช่วย เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องแปลกใจเลยว่าพืชผักไม่ว่าจะเป็นพริก มะเขือยาว มะเขือพวง มะเขือเปราะ ฉีดแล้วคุณจะออกดอกออกผลอย่างมั่งคั่งร่ำรวยไปเลยครับ หากได้ใช้ตัวซิงค์เอ็กสังกะสี 10% ที่สำคัญคือช่วยลดอาการอ่อนเพลียและลดความเครียดของพืช ที่เกิดจากภาวะร้อนหนาว ซึ่งความเครียดของพืชนี้สำคัญมาก ความเครียดของพืชนะครับ จะทำให้เกิดอาการชะงักการเจริญเติบโต เหมือนกับคนเราที่เจออากาศร้อนที หนาวที รู้สึกเครียดไม่อยากทำงาน พืชก็เช่นกันครับ ตัวสังกะสีตัวนี้จะทำให้พืชหายเครียด และจะกลับมาเจริญเติบโตได้ปกติ เพราะงี้นะครับ ผมจึงแนะนำให้เกษตรกรทุกท่าน ช่วงนี้ต้องรีบใช้เลยครับซิงค์เอ็กสังกะสี 10%